สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องจ่าสายฟ้า ครับสำหรับมื้อนี้ครับจ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับตัดตรงกับเสาร์วันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ครับจ่าสายฟ้าก็จะได้พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายนะครับ การอัปเดตราคาควายนะครับ ประจำมือประจำวันครับ ครับสำหรับจ่าสายฟ้ากับบ่มีอีหยังมากมายครับก็จะได้พาพี่พาน้องครับผมไปเบิ่งบรรยากาศไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับผมไปเบิ่งตัวแรกผมแรกกูแรกกันเลยนะครับเนาะ หลังจากห่างหายไป2 อาทิตย์นะครับเนาะมาเบิ่งตัวแรกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ จักปีจักเดือนแล้วเนาะนี่
สาวท้องแรกครับ
สาวทองแรกผสมแล้วเนาะ
ก็จะเลื่อนท้อง4 เดือนนะครับ
ผสมตัวไหนนะครับ
ตรวจท้องแล้วครับเก้าเจริญครับ
เก้าเจริญ4 เดือนแล้ว
ผม
สาวทองแรก สูงอยู่เท่าไหร่ครับความสูง
สูง142ครับ
สูงอยู่ที่142เนาะ พี่น้องนี่ครับ ผสมผ่านเรียบร้อย
ตรวจแล้วครับ
ตรวจเรียบร้อยแล้วครับเพิ่งตรวจส่งเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่สาวทองแรก ตรวจผ่านเรียบร้อยครับ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
65,000
เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่60,000หาเด้อพี่น้องเด้อครับเราโต๊ะค้างกันเด้มานำกันบ่เนาะ
สาวฟันน้ำนมครับ
สาวฟันน้ำนมลูกพ่อใดครับ
ลูกเก้าเจริญครับตัวนี้
เขาจะเลื่อนใบหลอดมีเนาะ
เอกสารครบสูง 125ครับ
เอก ครับสูง125 8 เดือนสูงอยู่ที่125เอกสารครบเนาะ
แม่น
ครับเปิดไว้ที่ราคาใดครับ
เปิดด้วย42,000ครับ
42ครับพี่น้องครับสำหรับกล้วยงาม2ตัวนี้ฝากเบอร์โทรในบัตรเนี่ย
099ครับ
099
040
040
1001ครับ
1001
ครับผม
ครับผมมันหมานครับ มาเบิ่งกับนายห้อย ครับท้องบ่นอนนี่ครับนี่
ต้องครับ
แม่สาวท้องเนาะท้องแรกบ่
ต้องแรกว่าน้ำนมเต็มปากอยู่
ครับท้องแรกนะครับเด้อพี่น้อง ครับ ครับนี่เบิ่ง ตัว สูงอยู่เท่าไหร่ครับ สูงอยู่เท่าไหร่ สูงอยู่ที่139เด้อครับเด้อพี่น้อง เบิ่งแข้งขาเพิ่นครับ ผสมพอได้ไหม ครับ ได้จักเดือนแล้วครับผสมไป
2 เดือน
2 เดือนนะครับเนาะเปิดไว้ที่ราคาไดบาทเนี่ย
70,000
เปิดไว้ที่ราคา70,000เด้อพี่น้องสำหรับกล้วยงามตัวนี้ เอาฝากเบอร์โทรได้บาทเนี่ย
89
089
574
574
0986
0986ครับผมราคาเฮายังต่อรองได้อีกเนาะ ครับผมมันหมานครับ อ้าว โอ้ เตือนเดี๋ยวเนาะเบิ้งตัวทางกัน น่าจะเป็นแม่ท้องนะครับเด้อ พี่น้อง ไปสอบถามเบิ้งบาทสวัสดีครับ แม่ท้องปะ
ท้องครับ
ท้องแม่ท้อง
ท้อง7 เดือน
ท้อง7 เดือนได้ลูกไหมอีกตัวหรอ
ตัวที่สองครับในท้อง
ตัวสองในท้องเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
บ่ได้วัด
140กว่าอยู่
ที่กว่า
140หมูมาดิครับ140กว่าเนาะ
กล้วยเจ้าสองตูนเนาะ
ได้ลูกสองในท้อง
ตัวที่สองนี่ล่ะ
ผสมพ่อใดไว้ ผสมเจ้าท่านเอกสารครบ นี่เด้อพี่น้องผสมเจ้าท่านเอกสารครบนะครับ เป็นกล้วยลูกสองในท้องครับพี่น้องเปิดไว้ที่ราคาใดบาทเนี่ย
75
เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่75เด้อพี่น้องเด้อ
ให้หมดก็เอาเด้อกันหมดต่อ
ครับ ครับ ให้เบิดก็เอาว่าท่านเพิ่นว่าให้หมูว่าเอาฝากเบอร์โทรในบาทนี่
082
082
848
848
0138
0138เนาะครับผมมันครับ
นี่แม่ลูก
แม่อันนี้ก็แม่นเนาะ
แม่นแม่น
เออ
143 44แบบนี้นี่
ตัวแม่น่ะ
แม่นมันอยู่ต่ำซื่อเด้นี่
143 44ในลูกพ่อใดครับ
แม่น ลูกบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ด
เนี่ย
จักเดือนละลูกเพิ่นนี่
3 เดือน
3 เดือนเนาะตัวแม่บ่ทันผสมอีกเนาะ
กว่า บ่
ลูกตัวนี้ใหญ่ครับเนี่ย
ไม่แต่เอาเอ่ยมาขายขาย200,000นี่เอ่ยมัน
โอ้ตัวใหญ่เนี่ยบ่
ลูกเก่าเจริญเออสูงกว่าแม่อีก
โอ้
เอ่ยมัน
บ่ตัวนี้ลูกพ่อใด
ลูกบิ๊กเบิร์ดตัวนี้
ลูกบิ๊กเบิร์ด
แม่น
เนาะครับ แม่ลูกลูกแม่หรือลูกเถิก
เอาเอ่ย ลูกแม่
ลูกแม่เปิดไว้ที่ไรได้
เปิดไว้อัน 70,000
เปิดไว้ที่ราคา70,000นะพี่น้องนะนี่ครับ
ต่อได้
ราคายังต่อรองได้อีก
ต่อให้มันก็เอาให้
ครับซื้อหนึ่งได้สอง
แม่น
ครับนี่
นมดีดีกล้วยแม่นี่
ครับ
เป็นกล้วยเราเกา
เอา
เขามันเป็นเดี๋ยวออกให้เบิ่ง
ครับนี่พี่น้อง โอ้มือนี่มีราคางามๆมือนี่วะ ครับมือนี่ควายงามราคาถูก
สูง 143 44หมดนี่กล้วยตัวนี้
ครับ
มันข้างโน้นมันสูงดิมันไม่อย่างสูงกว่าแม่นั่นดิ
ครับ ครับ
โอ้คน เอาไก่มันใหญ่ตัว
โอ้นะ มือนี่มีควายราคางามๆไอ้ตัวงามๆครับ เปิดไว้ที่ 70,000เอาเบอร์โทรเบอร์เก้าวะ
เบอร์เก้า
เบอร์เก้าเมื่อกี้เนาะ
082
082
848
848
0138
0638
0138
0138ครับหอยหมูนะครับเนาะอ้าวครับผมมันหมานครับ
แม่น
สวัสดีครับ
ซื้อเขาแถมโต ซื้อโตแถม
มือนี้มีตะงามๆเบิ่งงามๆกันเลยพี่น้องเด้อแม่สาวสาวน้อยครับลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ไอ้นี่อันใบมันบ่มีแม่ลูกแต่ว่าลูกบิ๊กอุทัยค่ะ
ลูกบิ๊กอุทัยใบบ่มีเอกสารบ่มีเนาะ
บ่เอาใบเลยค่ะ
ครับจักเดือนจักปีจักเดือนละ
เก็บ ว่าตัวนี้ได้ปี5 เดือนค่ะพี่17 เดือน
ปี ฮะ 17 เดือนนะครับ สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูง135
สูง 135
แม่เพิ่น 150
ครับ เกิดจากแม่ที่สูง150เนาะครับเบื้องหลังเพิ่น
สายอุทัยลอยค่ะ
เกิดจากแม่สูง150เนาะแต่อุทัยเลือดร้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เปิดไปที่ราคาไหน
เปิดไปที่35,000ค่ะพี่
35นะพี่น้องเด้อราคาจะฟังอยู่35 ฝากเบอร์โทร
เบิ้งหางได้ เบิ้งหาง
เพิ่นให้เบิ่งหางพุ่นน่ะ
เด่นหางค่ะ
โอ้ยทางไทยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ
9จากห้อยยังครับผม
ฝากเบอร์โทรในบัตรนี่
081ค่ะ
081
682
682
7596ค่ะ
7596ครับผมมีมาตัวเดียวนี่บ่
จ้า ปิดไปแล้วตัวหนึ่งค่ะ
อันนั้นมันขายแล้ว
ขายแล้วค่ะ
ไอ้ขายเท่าไหร่ครับชุดนั้น
ตัวนั้นขาย30,000กว่ากันค่ะ
แม่ลูกบ่
บ่ค่ะตัวแม่สาวตัวเดียวเลย
ต้นแม่สาวตัวเดียวเนาะ
แม่นค่ะ
ต้นนี้ของผู้ใดเนาะตัวนี้
นี่ไทยบอกครูรอได้
นี่บ่
เจ๊ซ้ายเจ๊ซ้ายไทยบอกครูรอได้เนี่ย
เบิ่ง ไปตึกงาม เอา ลูกพ่อได้เนาะครับนี่
ลูกพ่อโชคครับ
พ่อโชคนะครับเนาะค่อยจักเดือนได้
กล้วย10 เดือน
10 เดือนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
กล้วย35
135นะครับเนาะ ครับเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
69,000ครับ
เปิดไว้ที่ราคาฟังที่69เด้อพี่น้องเด้อครับมือนี้กล้วยงามหลายครับมือนี้ครับโอ้ย ครับเอาฝากเบอร์โทรในบัตรนี่
063
063
023
023
5651ครับ
5651ครับผม กล้วยกำลังลังเขามาเด้อมีกล้วยงามหลายอยู่ครับเอาเดี๋ยวผมจะไปไล่ไทยทางบนเดี๋ยวเบิ่งนะครับเด้อ ไปมือนี้ สวัสดีครับ
ครับ
แม่ลูกเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกพ่อใดครับนี่
ลูก ผมโตครับ
ผสมโตมาเนาะครับแม่ได้ลูกไม่โตแล้ว
ลูกที่สามครับ
ลูกสามในท้องมีอีกบ่
ในท้องมันขึ้นแล้วครับเพราะมันได้ผสม
ขึ้นแล้วประท่านสมแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ลูก บ้านลอย40เลยครับ
ครับคุณแม่ลูกสามสูง140เด้อพี่น้องเด้อลูกตัวผู้หรือตัวแม่ตัว
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับแม่ลูก
45ครับ
45 ครับแม่ลูกเปิดไว้ที่45เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับแม่กำลังขึ้นพร้อม ครับซื้อไปทับได้เลย
นะครับ
เปิดไปที่45เอาฝากเบอร์โทรได้ป่ะเนี่ย
093ครับ
093
050
050
8869
8869ห้อยหยังครับ
หอยกุกโกสุมครับ
ห้อยกุกโกสุมราคาเขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองเลยครับ
ครับผมมันครับ มาเบิ่งทางกันดิ โอ้ทางนี้มันย้อนแสงตัวนี้ สวัสดีครับ ครับแม่ท้องเนาะ
ครับผมเมียท้องครับ
ครับผสมท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ท้อง8 เดือนครับ
8 เดือน ผสมพอได้ไว้
เพชรลำโขงครับ
เพชรลำโขงเอกสารครบ
ครับผมเอกสารครบครับ
ได้ลูกมาจากตัวละ
สองไม่ท้องครับ
ลูกสองในท้องเนาะครับเนาะแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
139ครับ
139ครับพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นกล้วยที่สูงเด้อ139 40เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
32,000ครับ
เปิดไว้ที่ราคาพระฟังที่52,000นะครับเด้อทองเพชรลำโขงว่าคุณบอกว่าราคาต่อรองได้ อ่ะฝากเบอร์โทรในบัตรนี่
093
093
350
350
4244ครับ
4244ครับผมมันนั้นครับ โอ้ ก็ แม่นเบิดบ่อีพ่อนี่
ครับ
ตามตัวมาทางใด
ยังพ้นครับ
เมืองพ้น โอ้ลูกพ่อใดเนี่ยนี่
นะ
ลูกพ่อใดเนี่ย บ้านๆนี่บ่
ครับบ้านเขาครับ
โอ้เอาอันโต๊ะแรกเปิดราคาไหน
นะ 25,000
25,000ค่อย จักปี
ได้ครับ
ค่อยจักเดือนจักปีแล้วนี่
วัน18 เดือนครับ
18 เดือนบริวัตสูงมาเนาะ
ว่าได้วัดหยังครับ
เปิดไปที่225ตัวสองเลย
ตัวน้อยนี่14,500
14,500
ครับตัวแม่
ตัวแม่ ตัวแรกตัวถึกตัวแม่
ตัวแม่เหมือนครับ
ตัวแม่เบิดค่อยสามตัวตัวแม่เบิด
ครับ
ตัวสามเลย
ตัวสามก็ เท่าหาที่กันครับ
25เนาะครับ
ครับ
นี่พี่น้องค่อยสามตัวนี่เอาฝากเบอร์โทรไว้แน่บาทนี่
นี่ไว้เด้อเปิดทั่ว
จื้อบ่ได้มาเจอกันอยู่สนามเลยเนาะครับไปสนามใดเนี่ย
สนามรวดครับ นะ
ที่พ่อไปสนามใดเนี่ย
ยังคนครับ
เมืองพ้นกลับมาหนีเนาะ
เดินสัตว์ ครับ
ครับเอามันที่พ่อ
ครับ
พี่น้อง นี่ ถ้ายางเมืองได้บาทนี่ สวัสดีครับพี่พ่อ
สวัสดีครับ โอ้มือนี้ของเสียครับมื้อนี้แม่
<laughs> ขายแล้วบ่ครับ
ยังครับ
มีตัวเนี่ยของพ่อ อันนี้แม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่ลูกพ่อใด
ลูกยกมงคล
ลูกยกบนคนเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวลูกเพิ่น แม่ได้ลูกไม่ตัวละ
แม่สองตัวนี่แหละ
สองลูกนี่สามตัวสามในท้องว่าท่านมี ครับสูงอยู่เท่าไหร่
ประมาณ133
133เนาะครับแม่ลูกเปิดไปที่ราคาใด
33เดือนครับ
เปิดไปที่33เพื่อน ครับเราต้นกลางต้นนี่เลย
ตัวนั้น4,000กับ14,000
14,000ลูกบ้านๆเฮาดิบ่
บ้านเขาครับ
ครับลูกบ้านๆสายพัฒนาเฮาเนาะ
ได้
ครับราคาต่อรองกล้วยสามตัวนี้สามารถต่อรองได้เนาะ ยก ครับยกชุดต่อรองได้หลาย ฝากเบอร์โทรนะป่ะนี่
93
093
549
549
9350
9350ครับราคาเขาต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับผม ทางที่มันมีคนอยู่กับ กล้วยปะเนาะ ไอ้ของพี่บ่
ว่ามันเพิ่น เสีย ไปไล่
นี่บ่ของพ่อบ่
แม่นายแม่ ลูกแม่ดิ แม่
โอ้พี่น้องครับโอ้จอนแสงหน่อยนึงแม่ลูกลูกแม่
ขายลงครับ มันจะขายอยู่
ลูกครับเดี๋ยวผมไปลูกพ่อได้เนาะครับนี่
ลูกปิดเงินครับ
ลูกเม็ดเงินเนาะ
ใบหลอดครบ
ใบเอกสารครบจักเดือนครับลูกเพิ่นนี่
ลูกมันก็ประมาณ3 เดือนได้
3 เดือน ครับลูก ครับลูกเม็ดเงิน3 เดือนแม่เพิ่นได้ลูกไม่ได้โตหรอครับ
แม่เขาก็ได้ลูก สองตัวบ่เกินสองตัวหรอกตัวสองตัวเนี่ย
บ่เกิน ตัวสองตัวเนาะ
เนี่ย
สูงอยู่อะไรวัดสูงกันไว้บ่
137
สูงอยู่ที่137เด้อพี่น้องเด้อครับ สำหรับไฟงามตัวนี้แม่ลูกลูกแม่ครับโอ้ลูกอ่อนๆลูกเพิ่นเปิดไว้ที่ราคาใดบาทนี่
เปิดไว้37ครับ
เปิดไว้ที่ราคา37นาะครับเนาะ
37,000 บาทต่อรองได้
30,000ราคาพี่น้องเอ้ยราคานี่ลูกงามๆที่เปิดไว้ที่37,000 บาทเนาะครับราคายังต่อรองได้อีกเว้าถือใจต่อได้เบิดมือ
ครับ
ฝากเบอร์โทรบาทนี่
087
087
636
636
4149
4649
4149
4149ครับพ่อยังครับ
ครับ ออเลียนครับ
หอยเลื่อนเนาะครับเนาะราคาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
ครับผมมันครับ พอไปทางไหนเนาะป่ะนี่
นี่เราบอกให้ตัวนี้
อ๋อครับผม <coughs> พี่น้อง
อะไร เอาเลย
เอามาเบิ่ง
รางวัลจ้ารางวัลจ้า
ขายแล้วบ่
บ่
แม่ท้องเนาะครับเนาะ ไอ้ท้องพ่อได้ไว้ครับผสมพ่อได้ไว้
ท้องผมสับครับไม่ครับ
ท้องผมซักกล้วยเผือกครับจักเดือนจักปีจักเดือนละท้อง
ได้3 เดือนก็อีก16 มื้อนี้แหละครับ
3 เดือนกับชั่วโมงมือเนาะครับแม่ได้ลูกไม่ตัวแล้วครับ
ได้อะบาทเดียว ลูกที่สองท้องครับ
ลูกสองในท้องเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
138
138เนาะครับเนาะ เปิดไว้ที่ราคาไหน
49,000ครับ
49นะพี่น้องเด้อราคาพอฟังที่49นะ ครับไปหลอดครบเอกสารครบครับไปเอาไปไว้เอาไปพัฒนาครับฝากเบอร์โทรในบัตรเนี่ย
094
094
279
279
4718
4718ครับราคาต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมมันครับ ตัวราคากันอยู่ โอ้มือนี้พี่น้อง งัวกล้วยถือว่า หลายนะครับนะฟังกล้วยกันหลาย
พี่ครับมาบัตร เดี๋ยวผมให้
แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับผมพี่แม่ลูก
โอ้หย่อนแสงทางนี้หย่อนแสงเริ่มแดดสิออกแล้ว เริ่มทายากแล้วครับแม่ลูกโอ้ลูกเพิ่นก็แม่เพิ่นก็ยืนงามเลย
ครับผม
ครับ
แม่ท้องอีก4 เดือนแล้วครับ
แม่ผสมพ่อได้ไหมครับ
พอเดียวกันนี่แหละครับผมมันเป็นลูกพวกพันล้านครับ
โอ้ ผสมคุณเอ้ยลูกเถิงหรือลูกแม่ครับ
พอเดียวกันเลยครับ ลูกตัวแม่ครับ
อุ้ยเบิ่งข้อลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยครับเพิ่นเบิ่ง
แม่สูง140
ครับ
ลูกที่สองครับ
แม่ได้ลูกสองตัวตัวสองในท้องสูงอยู่ที่ 140ครับลูกเถิงหรือลูกแม่
สองในท้องครับครับผม ลูกตัวแม่ครับพี่
ลูกตัวแม่ป้าพี่น้อง
แม่เขาเป็นลูกครึ่งมุกดาหารพี่
ซ้อนซ้อนเลย ครับผม สูงอยู่140แม่ลูกลูกแม่
ครับ
เปิดไว้ที่ราคาใดบ้าง
เปิดไป75,000
เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่75,000เด้อครับพี่น้องเด้ออาเจียบพี่น้องเกษตรกรเราสนใจฝากเบอร์โทรไปนะบัดนี้
098ครับ
098
849
849
0949ครับผม
0949
ครับผม
ครับผมราคาห้องยังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้พร้อมส่งครับผม
ครับราคาต่อรองได้ความทรงสำหรับพี่น้องเกษตรกรเฮาที่สนใจกับกิ้งกังเขามาหาได้เนาะครับครับผมมันครับ
ครับ ครับ ครับพี่ขอบคุณอะไรพี่
ครับพี่น้อง มื้อนี้ ราคา ครับพี่น้อง ช่องจ่าสายฟ้า อัปเดตราคาควายนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ